เอาเข้าไป หลอกกันไปนะ ไอ้สัตว์ โดนอะไร บอกว่าโดนคลัง BM21 ใช่ไหม แต่พวกฝ่ายเนี่ยก็เยอะจริงๆ นะ ถ้ามันโดนคลังจริงๆ นะมึง มันไม่ใช่แค่บึ้มเดียวนะ มันก็ต้องมีแบบเหมือนเสียงประทัดอะนะ มึงเคยได้ยินเปล่า เออ แต่อันเนี้ยมันลงมาแล้วมันบึ้มเดียว แค่เนี้ยมันก็คิดกันไม่ออกนะ มึงก็ให้ไอ้เพจ ไอ้ Army Military Force เนี่ย ไอ้สัตว์เนี่ยเขา
ยิงเข้าประเทศไทยก่อน น้องจินรู้สึกยังไงที่บอยเขมรไม่พอใจคนไทยจะไปฟ้องชาวโลก
ຊາວໂລກແມ່ນຫຍັງ?
ກໍຄືນານາຊາດ.
ໂອ້ ເພິ່ນບໍ່ມີຕາບໍ່ ປະເທດຕົວເອງ ເພິ່ນໄປສົນຢູ່ໃສວ່າ ເບິ່ງ ຄືຊິບໍ່ໄດ້ຖືຕາມານຳນະວ່າ ປະເທດເພິ່ນຍິງເຂົ້າໄທກ່ອນ ໃຜໆກໍຮູ້ເນາະ. ແລ້ວທີ່ປະເທດເພິ່ນຫາຍິງເຂົ້າລາວ ແຕ່ວ່າເຂົາເປັນຂ່າວກະແສຫັ້ນ ກໍແມ່ນປະເທດເພິ່ນ ບໍ່ແມ່ນປະເທດໄທ.
แล้วน้องจินรู้สึกยังไงที่จ่าบอยไม่พอใจ บอกว่าคนไทยนี่ไม่ดู ยิงเข้าแม้กระทั่งเขมร ต้องทำให้ชาวเขมรตาลำๆ อพยพหนี ทั้งๆ ที่ตัวเองยิงเข้า อีสังวะ ยิงเข้าปั๊มน้ำมันไทย และยิงเข้าโรงพยาบาลไทย
ແມ່ນ ປານນັ້ນວ່າຢາກໄປຮັກສາຢູ່ປະເທດໄທເນາະ ເຂົາເຈົ້າຊິຮັບບໍ່ ເຂົາໄປຍິງຖືກອີ່ຫຍັງນະ ໂຮງໝໍໄທ ແລ້ວກະປ້ຳນ້ຳມັນໄທເນາະ ຈົນເສຍຫາຍ ບັດທີ່ເຂົາເຮັດເພິ່ນຄືນ ຮັບບໍ່ໄດ້.
หันมาโทษไทย
ຫັ້ນແຫຼະ
ว่าไทยนี่เป็นคนเริ่มก่อน เขาเอาตาตรงไหนมาดู ล่าสุดทหารของเขานี่วิงวอนประเทศไทยนะ วิงวอนประเทศไทยว่าตอนนี้ยอมแพ้แล้ว สู้ไทยไม่ได้แล้ว กลัวตุยมากกว่า ไป ตอนนี้ไปรับชมพร้อมๆ กัน
เห็นมันแตกตื่นกันทั้งเมืองเลยค่ะคุณผู้ชม หลัง ทอ.เสิร์ฟไม่หยุด ส่ง F-16 บินลึกเข้าไปถึงกลางกรุงสำโรง จังหวัดอุดรมีชัย ทิ้งระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ ถล่มคลังแสง BM-21 ซะราบเป็นหน้ากลองเลยค่ะ ทหารเราเขารู้หมดค่ะว่าพิกัดคลังแสงมันอยู่ตรงไหนบ้าง แล้วตอนนี้เขาเชิงรุก ชิงลงมือทำลายมัน ก่อนที่มันจะยิงใส่บ้านของคนไทย เพราะมั่นใจว่ามันเอาแน่ ไอ้พวกเขมรมันเลว มันล็อกเป้าแต่พื้นที่พลเรือนชุมชน หวังจะให้คนไทยเสียชีวิต แล้วเรื่องอะไรเราจะยอมให้มันทำเราก่อนล่ะคะ ทอ.เขาเอาระเบิดไปหย่อนตู้มเดียว จบค่ะ ไม่ต้องพูดเยอะ โดยเพจ Army Military Force โพสต์คลิปเหตุการณ์หลังจากเครื่องบินรบ F-16 ของกองทัพอากาศไทย ทิ้งระเบิดในเมืองสำโรง จังหวัดอุดรมีชัย พร้อมระบุข้อความว่า ด่วน เครื่องบินรบ F-16 ของกองทัพอากาศไทย เปิดปฏิบัติการโจมตีทางอากาศ ทิ้งระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ แบบ GBU-12 Paveway ต่อเป้าหมายคลังเก็บจรวด BM-21 และอาวุธหนักของกัมพูชา จนเกิดการระเบิดเสียงดังต่อเนื่องและรุนแรง กลางกรุงสำโรง จังหวัดอุดรมีชัย หลังคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลยค่ะ สำหรับสำโรงเป็นเมืองหลักของจังหวัดอุดรมีชัยค่ะ เป็นเมืองที่อยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศกัมพูชา เป็นเมืองที่เป็นทางผ่านไปยังโอเสม็ด ซึ่งอยู่ชายแดนประเทศไทย เขมรก็ระวังให้ดีแล้วกัน ถ้ายังไม่หยุดยิง BM21 ใส่ประชาชนไทย ระวัง F16 จะบินลึกเข้าไปถึงพนมเปญ ต่อมาเพจ Army Military Force โพสต์คลิปพร้อมข้อความอีกว่า ด่วน เปิดคลิปหน่วยเฉพาะกิจที่ 11 กองกำลังบูรพา เปิดปฏิบัติการใช้รถถังยิงทำลายบ่อนคาสิโนของกัมพูชา ในพื้นที่ตรงข้ามจุดผ่อนปรนทางการค้า บ้านตาพระยา อำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้ว โดยมีโดรนลาดตระเวนทำหน้าที่ชี้เป้าหมาย ซึ่งบ่อนคาสิโนแห่งนี้ถูกกองทัพกัมพูชาใช้เป็นสถานที่ตั้งฐานบัญชาการยิงอาวุธวิถีโค้ง ป้อมปืนกล และสะสมอาวุธของฝ่ายกัมพูชา เพื่อใช้โจมตีใส่พลเรือนและทหารฝ่ายไทย เขมรมันแตกตื่นกันทั้งเมืองเลยค่ะคุณผู้ชม หลัง ทอ.เสิร์ฟไม่หยุด ส่ง F16 บินลึกเข้าไปถึงกลางกรุงสำโรง จังหวัดอุดรมีชัย ทิ้งระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ ถล่มคลังแสง BM21 ซะราบเป็นหน้ากลองเลยค่ะ ทหารเราเขารู้หมดค่ะว่าพิกัดคลังแสงมันอยู่ตรงไหนบ้าง แล้วตอนนี้เขาเชิงรุก ชิงลงมือทำลายมัน ก่อนที่มันจะยิงใส่บ้านของคนไทย เพราะมั่นใจว่ามันเอาแน่ ไอ้พวกเขมรมันเลว มันล็อกเป้าแต่พื้นที่พลเรือนชุมชน หวังจะให้คนไทยเสียชีวิต แล้วเรื่องอะไรเราจะยอมให้มันทำเราก่อนล่ะคะ ทอ.เขาเอาระเบิดไปหย่อนตู้มเดียว จบค่ะ ไม่ต้องพูดเยอะ โดยเพจ Army Military Force โพสต์คลิปเหตุการณ์หลังจากเครื่องบินรบ F16 ของกองทัพอากาศไทย ทิ้งระเบิดในเมืองสำโรง จังหวัดอุดรมีชัย พร้อมระบุข้อความว่า ด่วน เครื่องบินรบ F16 ของกองทัพอากาศไทย เปิดปฏิบัติการโจมตีทางอากาศ ทิ้งระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ แบบ GBU-12 Paveway ต่อเป้าหมายคลังเก็บจรวด BM-21 และอาวุธหนักของกัมพูชา จนเกิดการระเบิดเสียงดังต่อเนื่องและรุนแรง กลางกรุงสำโรง จังหวัดอุดรมีชัย หลังคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลยค่ะ สำหรับสำโรงเป็นเมืองหลักของจังหวัดอุดรมีชัยค่ะ เป็นเมืองที่อยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศกัมพูชา เป็นเมืองที่เป็นทางผ่านไปยังโอเสม็ด ซึ่งอยู่ชายแดนประเทศไทย เขมรก็ระวังให้ดีแล้วกัน ถ้ายังไม่หยุดยิง BM-21 ใส่ประชาชนไทย ระวัง F16 จะบินลึกเข้าไปถึงพนมเปญ
ร้องห่มร้องไห้ ในเมื่อทหาร
ปฏิบัติการของทาง
F16 ประเทศไทย
ເຖິງຊິບໍ່ແມ່ນພາບ AI ແຕ່ເບິ່ງສະພາບເພິ່ນນະ ຈັກແມ່ນຄືແມງອີ່ຫຍັງແຫຼະ.
ทำไมน้องจีนต้องพูดแบบนั้น
ແມງຕັກເຕົ່າບໍ? ອູ້ ມັນເປັນຕາຢາກຫົວ.
แต่เขามั่นใจมากเลยนะว่าไทยนี่เป็นคนเริ่มยิงเข้ากัมพูชาก่อน แล้วตอนนี้ปัจจุบันนี้บอยเขมรจะไปฟ้องชาวโลก
ໄທເຂົາບໍ່ຍິງເຂົ້າເຈົ້າກ່ອນດອກ ຂະຍ້ອນອີ່ຫຍັງ ອີ່ຫຍັງເຂົາມີ ເຂົາຍັງບໍ່ເອົາມາອວດເຈົ້າ. ເຈົ້າເບິ່ງຕິເຈົ້າເອງຫັ້ນວ່າ ລົດຂີ່ບໍ່ເປັນກໍຍັງເອົາມາອວດ.
น้องจินรู้สึกยังไง รู้สึกสงสารไหม ที่เขาหลอกตัวเอง ที่เขาไม่พอใจอะไร เขาก็ทำเป็นภาพ AI เพื่อเอามาอ้าง เพื่อเอามาอวด เอามาแข่งกับประเทศไทย แต่สู้ไทยไม่ได้สักอย่าง
ອວດໄດ້ແຕ່ສັງຄົມ ແຕ່ບໍ່ຍອມຮັບຄວາມຈິງ ອັນນີ້ກໍບໍ່ເອົານຳເນາະ. ຖ້າວ່າຄວາມຈິງເພິ່ນເປັນແບບ AI ກໍຄືຊິອັນນີ້ໄປນຳເພິ່ນຢູ່ ແບບວ່າ ກໍວ່າຊິແບບວ່າເພິ່ນມີອີ່ຫຍັງຫັ້ນນະ. ອັນນີ້ວ່າມີແຕ່ພາບ AI ກໍສະແດງວ່າບໍ່ມີອີ່ຫຍັງຈະຊິມາອວດ ພໍໃຫ້ອາຍສັງຄົມ.
ล่าสุดชาวเขมรบอกว่าไม่กลัวไทย แต่ร้องห่มร้องไห้ บางคนนี่อวดเก่งนะ อวดเก่งอย่างนู้นอย่างนี้ว่าตัวเองดีกว่าไทย ดีกว่าทุกอย่าง น้องจินรู้สึกสงสารไหมที่ชาวเขมรร้องห่มร้องไห้ ขอความเห็นใจ
ຕອນເບິ່ງຄລິບຕອນທຳອິດກະຄືອີ່ຕົນເນາະ ມາດຽວນີ້ກະເຊົາອີ່ຕົນແລ້ວ ເພາະວ່າປາກຈັດຫຼາຍ.
ระหว่างไทยกับเขมร น้องจินคิดว่าใครถูกใครผิด
ຂະເໝນຫັ້ນໜ້າຈະຜິດຢູ່ແລ້ວເນາະ ເບິ່ງແຕ່ສະພາບເພິ່ນຫັ້ນກໍຄືຊິຮັບບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ກໍວ່າຂະເໝນຊິຜິດຫັ້ນບໍ ແນວຍິງເຂົ້າປະເທດໄທກ່ອນ ແລ້ວບັດນີ້ມາເວົ້າ.
ปัจจุบันนี้สงสารเขมรหรือเห็นใจคนไทย
เห็นใจคนไทย
เพราะว่าคนไทยโดนใส่ร้ายทุกอย่าง
ແມ່ນ.
ก็คือขนาดเขมรยิงเข้าไทยก่อน เขมรยังไม่ยอมรับ จะไปฟ้องชาวโลก โอ้โห เห็นแล้วสงสาร คลิปวิดีโอนี้พี่ๆ FC มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ แล้วน้องเดียน้องจินก็จะได้ขอตัวลาไปเพียงส่ำนี้เด้อ พี่ๆ FC มีความคิดเห็นแนวใดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ ถ้าเกิดว่าน้องเดียกับน้องจินเว้าผิดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำเด้อ พ้อกันคลิปหน้า พ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดี บ๊ายบาย สงสารเขมรจัง
ຫັ້ນແຫຼະ.
หาว่าไทยเป็นคนเริ่มก่อน โอ้โห บอย ลืมตาดูโลกหรือยัง